มาจังหวะเปิดโตลูกสาวพอดี
เวลาเวลาเวลา
และเราจะเริ่มหยุดเวลานะครับจากหน่อย
แมนครับ
เอ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แมนครับก้อนสีเข้าดาวนับถอยหลังเดี๋ยวเรามา
บน แมน มามอบโชคชุดแรกก่อน
แมนครับ
เออ ในระยะเวลาที่บ่ถึงสิบที่เอารางวัลแรกก่อนเป็นรางวัลออนไลน์ ที่พี่น้องร่วมในการสนับสนุนถือว่าเป็นบัตรแข็งล่วงหน้าก่อนเอ่อ
แมนครับ เมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ท่านกำนันเอก
ครับ กำนันเอกเทน
อันอันกำนันเอกเนี่ยอันอันขอโทษกำนันบ้านเฮาอีหลีเด้อขอโทษกำนันตำบลจานเด้อ
อันนี้คือกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
เออกำนันในออนไลน์
เออกำนันผู้จัดเออ
แมน
จะมอบรางวัลผู้โชคดีก่อนนะครับเฮาสิกติกาคือเราจะอ่านแล้วให้พี่น้องติดต่อมารับนะครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยสามรางวัลเอาพ่อแม่ลูกจับมาสักวันรางวัลละ ห้าพัน บาทนะครับสามรางวัลอ่ะ
ป๊าดพ่อโจเป็นคนจับอันนี้เป็นคนถือ
พ่อโจเป็นคนถือเอา
เจ้าหน้าที่กำลังคุยภาชนะ
ใส่ใส่โลดใส่พอใส่โลดเอาจกลึกๆลูกจกลึกๆนี่เอาเอาแม่หน่อยวันที่นี่เอาให้พ่อเอกเป็นคนประกาศ
เบิ้งหางบัตรเจ้าของให้ดีครับ
หางบัตรเจ้าของอดีตเด้อสำหรับท่านแรกที่ได้รับรางวัล ห้าพัน บาทจากพ่อเอกนะครับหมายเลข
หมายเลขข้างหลังเลขหกครับ ข้างหน้าเลขสาม สามสี่สองหกผู้ใดมีหมายเลขนี้ก็ติดต่อรับรางวัลได้เลยครับห้าพันบาท ถ้าอยู่ในงานก็มารับเด็กตอนนี้ถ้าว่าถ้าว่าอยู่ในงานก็ติดต่อทางเพจครับทางมาทางเพจครับเพจพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจครับ
เสียงก็ไปก่อนแล้ว
สามสี่สองหกนะครับสามสี่สองหก
เสียงพระเอกไปก่อนหนูนะหนูว่าหนูเหมือนเลยเด้อวันนี้
สามสี่สองหกนะครับท่านแรกท่านต่อไปเอาอุ๋งอิงมาลูกหมายเลข
สองแปดห้าหกค่ะ
สองแปดห้าหกครับสองแปดห้าหกท่านที่สองรางวัลห้าพันบาทของแม่น้อยเอาประกาศว่า รางวัล ห้าพันบาทท่านที่สามบัตรแข็งก่อนงานครับหมายเลข
สองเก้าเจ็ดสี่จ้ะ
สองเก้าเจ็ดสี่ สองเก้าเจ็ดสี่ติดต่อมาเนาะนะครับที่ที่ช่วยสนับสนุนเอาต่อเลยนี่เก็บไปสามใบแล้วกติกาที่คุยกันไว้ก็คืออันนี้เป็นบัตรออนคือบัตรหน้างานที่พี่น้องเข้ามาให้การสนับสนุนวันนี้งัวแม่ไข่สองโตนะครับงัวแม่ไข่สองโตเรากติกาก็คือเฮาสิเอาเฉพาะคนที่อยู่นี่เออจะเอาเฉพาะคนที่อยู่ที่นี่อ่ะแม่กับลูกกับพ่อไผสิเป็นผู้โชคดีสองตัวอ่ะสองตัวอ่ะแม่หน่อยมา
ถ้าเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาดิบัดนี้ง่วเอากลับเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
สอนไทยมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่ะมาแล้วมอบโชคมาแล้วได้แล้วอยู่ในมือผมครับ ผู้ใดสิได้น้องง่วนเนาะหมายเลขแรก เอาเปิดให้มันไฟสว่างจะได้เห็นกันว่าผู้โชคดีอยู่ในนี้ครับใครเป็นคนได้รับรางวัลคนที่ได้ง่วแม่ไข่ตัวแรกครับหมายเลขขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งครับ ต่อมาหมายเลขห้าครับ
เอาแลนออกมาเลยครับแลนออกมาเลยครับ
ลงท้ายด้วยเลขสาม หนึ่งห้าศูนย์สามครับ หนึ่งห้าศูนย์สามพอโจเบิ้งไปไล่ผมนั่นไปเด้อพี่พบหนึ่งขอมือหน่อยครับ
ได้ละ
หนึ่งห้าศูนย์สามครับ
ถ้าไม่เจอสละสิทธิ์นะครับ
มาแล้วค่ะ
หนึ่ง มายังลูกขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูก่อน หนึ่งห้าศูนย์สามพ่อการชัยดูให้หน่อยเอาเอาตัวตรวจให้ท่านสอนดู
โอ้ยพยาการใช่มัน
หนึ่งห้าศูนย์สามถูกต้องเอาถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้ถือไว้เอาในคนโชคดี
สายตาเราแหงบ่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
บอกคนเพิ่นก็แม่นบอกถือซะล่ะ
อยากเห็น
หมายเลขต่อไปพอโจเบิ่งเวลาผมนะไม่เด้อดูเวลาข้างบนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมนับถอยหลังนะครับ
อ่ะขึ้นต้นด้วยเลขสองครับ
โอ้กลุ่มนี้คือกรีดการดแท้
ลงท้ายด้วยเลขห้าครับและเป็นเลขมาน้ำกันอีกต่างหากครับ สองสี่สามห้าครับ สองสี่สามห้าครับ สองสี่สามห้าหนึ่งมาแล้วทั้งนี้ สองสี่สามห้าเอาให้ให้บ่าวเอกดูให้ให้ก็ได้เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเอาให้บ่าวเอกเบิ้งให้ทั้งนั้น
ขอบคุณท่านสทจันทร์ด้วยนะฮะจากสมุทรสาครเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ
สองสี่สามห้าถูกต้องเอาถือบัตรไปเดี๋ยวไปหาพ่อเอกหลังเวทีเอามืออื่นไปรับได้เด้อมืออื่นไปรับเอาห้าเพื่อจะกลับขึ้นนี่เด้บอยู่ขึ้นขึ้นนี่บอยู่เจ้าภาพบอยู่
เอาถ่ายเวลาอีก
อ่ะ
ถ่ายเวลาอีกลุงโจแจก สามพัน บาทสามรางวัลรางวัลละพันครับ
สามรางวัลรางวัลละหนึ่งพันบาทเอาให้พ่อโจจับมาได้นี่
อ่ะ ครับ
เป็นบัตรอยู่ในงานรางวัลละหนึ่งบาทรับอยู่นี่คือเก่าเนาะหัวหน้าเนาะ
แมนแมน
ตังขาเวลา
เอาเอาคนละเอาให้ไปสี่พันบาทเลยเอาจับเอา
เอออ่ะ เอาสี่พันบาทนี่
เออเอาคนละใบแม่หน่อยพ่อเอกครับครับ
เอาจับมาพ่อแม่ลูกจับมา
ป้าดพ่อโจพ่อคือง่ายแท้
อ่ะ เอายี่หลาจับมาพ่อเอกแม่หน่อยจับมาพวกเราใบ
หาพัน
หาหาพันเลย
อะไรเด้อ
อ่ะตอนนี้มาแล้วสี่ใบสี่พันบาท
หมายเลขแรกครับสองศูนย์ศูนย์สองครับ หนึ่งพัน บาทมารับเลยครับ
สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งครับหนึ่งพันบาทสองศูนย์
บัตรหน้างานไหมบัตรหน้างานไหม
บัตรหน้างานนะครับบัตรหน้างานบัตรหน้างาน
ใช่ครับบัตรหน้างาน
บัตรหน้างานนะครับสองศูนย์
วิ่งมารับวิ่งมารับเลยครับ
ศูนย์ สอง ออกมาแล้วนี่มา
อ่าโอ้มึงมารับได้เงินพันฟรี
นาน
ฮะยังพ่อใหญ่โจ้ใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆ
เอาเอาเอาไปรับหลังเวทีหรือหน้าเวที
ครับเดี๋ยวรอ
อายุนี่เลยอ่ะรอรออยู่ตรงนี้นะครับอ่าหมายเลขต่อไปหมายเลข
แม่ไหนมอบโชค
หนึ่งศูนย์ห้าสองครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองขอมือหน่อยครับ หนึ่งศูนย์ห้าสองถูกไหม พอการใช้ดูให้หน่อยหนึ่งศูนย์อ่ะท่านสอดู หนึ่งศูนย์ถูกต้องนะครับมาถูกต้องมา
เดี๋ยวอีกสองนาทีอีกสองนาที
อีกสองนาทีอ่ะ
แล้วเอาอีกหนึ่งรางวัลครับจากพ่อเอกจับครับสองเจ็ดสามเจ็ดครับ
สองเจ็ดสามอยู่นี่เลยจีอ้าวโอเคเอาสองเจ็ด
ของหลาใบสุดท้าย
สองเจ็ดสามเจ็ด
ใบสุดท้ายนะคะเด้อ
สองศูนย์ศูนย์เอาถูกต้องครับ
สองสามหนึ่งสองค่ะ
สองสามหนึ่งสอง สองสามหนึ่งสอง เดี๋ยวนี้เวลาถอยหลังแล้วสองสามหนึ่งสอง
สารสิทธิ์ครับเหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้าย
มาแล้วมาแล้วพอ บอกว่ามาแล้วเอาโอเคให้อยู่นะครับให้อยู่เอาพอดีเดี๋ยวเห็นพอดี อ่ะ
หน้าจอจะขึ้นสิบวินาทีสุดท้ายนะครับเรามานับถอยหลังกัน
หน้าจอจะขึ้นนะครับ
โชคดีปีใหม่ในนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับเพื่อจะต้อนรับเข้าสู่สองห้าหกแปดครับ
สิบแปดวิครับมา ปิดไฟนำกันเท่าบัดนี้มา
แปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งโชคดีปีใหม่ครับใช่
ใช่
ใช่ มีความสุข ทุกท่านทุกทุกคนเข้าสู่ปีพุทธศักราช หกแปดครับ มีความสุขมากมายในค่ำคืนนี้ครับอยู่ดีมีแห้งครับอยู่ดีมีแห้งครับ ให้พี่น้องญาติเจ็บเจ็บจนมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ยิ่งใหญ่มากครับ
เอ
ใช่ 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 ขอให้พี่น้องลำลำรวยๆครับอย่าเจ็บอย่าจนเบิดหนีเบิดสินกินอิ่มนอนอุ่นสุขไหนที่ว่าลำทำไหนที่ว่าเลิศพรไหนที่ประเสริฐจนเป็นของพี่น้องอยู่ในออนไลน์กับพี่น้องที่อยู่หน้างานในตอนนี้ครับ
เอาเป็นว่าไปรับหลังเวทีกันแล้วกันเนาะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาบนเวทีนี่เอาหางบัตรพี่น้องเขาไปหลังเวทีเลยนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ท่านมอบให้นะครับเลิกหามย่ำดีเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกันนะครับขอพี่น้องจงมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านครับคิดหวังแสดงขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาฝากหนังไข่ออกจากพันล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เหมาซอยกันครับผู้ใดอยากเหมาบัตรกับเมาได้สี่สิบห้า
เหมาซอยกัน
สี่สิบหกรอบแล้ว
ครับ
เอาส่งให้บนเวทีกับการแสดงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง